สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ หน่วยล่างชุดที่ 3 สูตรที่3นะครับใช้หน่วยบนหน่วยบน 10 ล่าง 10 ล่างบวกด้วย2และก็ 5 คงที่นะครับผมนะสถิติตั้งต้น 1 กุมภาพันธ์65 รวมทั้งหมด 19 งวดด้วยกันนะครับนะสูตรนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ แถว มี 3 แถวนะครับ แถวแรกนี้คือหลุดไป 3 ครั้ง แถวที่ 2 และแถวที่ 3 หลุดไปอย่างละ 2 ครั้งนะครับ จากทั้งหมด 19 งวดก็ลองพิจารณาดูว่า แนวทางที่ให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ <laughs> หน่วยล่างไว้ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้ว <coughs> โอกาสหลุดมีนะ สูตรที่ 3 นะครับ โอกาสหลุดก็คือ ก็ยังน้อยอยู่แต่มันหลุดไปอย่างละ 2 ก็คือ ทั้งหมดนี้มัน19 งวดหลุดไป 2 ครั้งที่ผมจะนำเสนอนะ หลุดไปแค่ 2 ครั้ง นะแถวที่ 2 กับแถวที่ 3 หลุดไปนะครับผมนะนี่เห็นไหมอย่างล่าสุดเลยนะครับ อย่างล่าสุดก็1 16 ตุลานะครับ ตรงนี้คือหลุดนะครับ หลุดนะ <coughs> ขออภัยครับ ตรงนี้หลุดนะครับ ล่าสุดของหลักที่ 3 นะครับ หลักที่ 3 นะครับ 1 2 3 ส่วนหลักที่ 2 ก็หลุดไป เดี๋ยวดูก่อนนะครับสองครั้งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ วันที่ 1 พฤศจิกนะครับ เราได้เลข 6 กับเลข 1 เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับนะก็ลองพิจารณานะครับ ตรงนี้หลุดไปนะครับหมายถึงว่าหลุดไปอย่างละ 2 งวดนะครับ วันที่ 16 นะครับก็ได้เลข 8 กับเลข 3 นะครับ 8 กับ 3 ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับหรือใครจะลองพิจารณาเลข 6 ดูก็ได้นะครับนะแต่ ไม่แนะนำนะครับนะเพราะว่าหลักที่ 1 นี้หลุดไป 3 ครั้งแล้วก็ลองมาพิจารณา นะหลัก 2 หลัก 3 นะครับก็งวดนี้สรุปก็คือให้เลข 8 กับเลข 3 นะครับสูตรที่ 3 เราได้เลข 8 กับเลข 3 เป็นเลขดับนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ